กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยใบเงินใบทองนะครับ หวยใบเงินใบทองนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักสี่หลักเก้าให้หลักสี่หลักเก้าเด่นให้หลักสี่รองให้หลักเก้า ชุดเลขท้ายสองตัวนะครับ เด่นนะครับสี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ดลองนะครับท่านผู้ชมเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับใบเงินใบทองนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุดโธนะครับความเชื่อแห่งศรัทธานะครับทีมงานตั้งคำชะโนดนะครับให้มานะครับสามตัวนะครับสองห้าเจ็ด สองห้าเจ็ด สองห้าเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุดโธนะครับความเชื่อแห่งศรัทธาทีมงานตั้งคำชะโนดนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับคนชอบส่วนตัวนะครับคนชอบส่วนตัวนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม แปดห้าศูนย์ หนึ่งสามเก้า แปดห้าศูนย์ หนึ่งสามเก้า แปดห้าศูนย์ หนึ่งสามเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนชอบส่วนตัวนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านี้นะครับรวยรวยรวยนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ดวงดาวมหาโชคนะครับอิทธิพลของกำลังวันนะครับ ดวงดาวมหาโชคนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมอิทธิพลของกำลังวันนะครับให้หลักเก้า หลักแปด หลักสองหลักห้าหลักหก หลักเก้าหลักแปดหลักสองหลักห้าหลักหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับดวงดาวมหาโชคอิทธิพลของกำลังวันนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับถ้ำใต้น้ำนะครับมาแรง แสงทุกเจ้าเข้าทุกงวดนะครับ ถ้ำใต้น้ำนะครับ ถ้ำใต้น้ำนะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลักแปดนะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดนะครับสายวิ่งสายลูดชอบแปดงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมแปดห้า แปดหก แปดห้า แปดหก แปดห้า แปดหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับถ้ำใต้น้ำงวดนี้โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ